เดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ดหนูนานะคะนี่ตัวใหญ่มาก
โคตรใหญ่
ใช่โคตรใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ทำอะไร โขลกพริกแกงเหรอ
โขลกเครื่องผสมแกง
อ๋อจะได้แซ่บๆ
ใช่แล้ว
อันนี้ตับมันเราจะเอาออก ต้องแยกไว้เดี๋ยวเละ แต่ไม่เอากระดูกออกใช่ไหม
ใช่
เนื้อย่างเยอะเลยอะแล้วก็ย่างมัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะทอดไข่เจียวก่อนนะคะ วันนี้มีเก็บข้าว2เมนูไข่เจียวแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียวแล้วก็ทอดไข่
ใช่
<laughs> ตัวไม่เต็มช้อนสักทีที่ไหนได้รั่วลงข้างล่างหมด
พอปะ เน้นไข่ไม่เน้นหอม อันนี้เราจะคนคนคนให้ไข่มันแตกนะคะ แล้วก็จะไปเจียว อันนี้เราก็จะใส่เลยนะคะ กลิ่นออกเลยอะ
กินอะไร
กลิ่นเค็ม กลิ่นเค็มออก
กินหอม
กลิ่นหอมใช่ไหม
ไม่ใช่หอมไข่
อ๋อ เหลืองน่ากินอะ เหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเลย นี่ เสร็จแล้วไข่เจียว เดี๋ยวเราจะมาผัดหนูกันนะคะนี่
เราจะล้วน
อ๋อ
ยังไม่ผัด
รวนใช่ไหม คนน่ะรวนแล้วเนี่ย จะได้มีกลิ่นหอม พอยัง
ไปแล้ว แล้วก็
เดี๋ยวเราจะเอาหนูขึ้นก่อนแล้วจะใส่พริกแกงเอาพริกแกงผัดใช่ไหม ใส่เลยนะ
ผัดให้พริกแกงแห้ง ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเราใส่ตอนรวนไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะใส่พริกแล้วก็กระชายแล้วก็ใบมะกรูดนะคะแล้วก็พริกไทยใส่ไปเลย ผัดกะเพราของแท้ โอ้ เยอะมาก
อืม
โอเค อันนี้เป็นผัดเผ็ดหนูนะคะหนูที่เราไปตีมา ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ซื้อ
ตี
ที่ไปซื้อมา
อันนี้ไข่เจียว
อันนี้ที่ไปตีมา
ไม่ใช่แหละ
กินไข่
<laughs> ไข่ใส่หอมเลยเหรอ
ใช่
น้ำจิ้มมันอันนี้มันเหลวยัง
บูดมันต้องเขย่า เขย่าเขย่าเดี๋ยวเขย่าปะ เอาปะ
ต้องอะไรมั้ง
เขย่าพี่เนี่ย
กินแล้วก็อย่างเงี้ย
กินได้
ตัวเดียวเนี่ยตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ตัวใหญ่
อืม
เค็มไหม ไข่เค็มปะ
เค็ม
ตัวไข่อร่อยเหรอ
อืม
ไม่รู้จะไปทำอะไรกันเลย
ผัดเผ็ดเป็ด
ไม่ใช่
ใช่
อยากกินอะไรนะ
เป็ด
เมื่อวานเราไปงมหอยมานะ
เออ ต้มจืดหอย
เดี๋ยวตอนเย็นต้มให้พี่กิน
ผัดกะเพราหอย
พี่เกดแกะ
ผัดน้ำเปลือกไง
พี่แกะปะล่ะ
มันต้องหอยนั้นเนาะผัดได้ หอยลายหรือหอยอะไรนะ
มันกรอบ
นั่นแหละ
ทอดกรอบหอย
สนใจเสื้อ อ๋อ วันนี้เสื้อใหม่ไปเสื้อใหม่มาปะเนี่ย
อืมแล้วใส่จนเก่าเลยนะ
คิดว่าไปแกะเสื้อใหม่ใช่จากชั้นหนูมาอีก สนใจเสื้อทักมาสอบถามได้นะคะ ใส่ในเน้นเปลี่ยนไม่เน้นอาบน้ำใช่ไหม
อืมไม่เปลืองน้ำ
ตอนเช้านี่อีกสีนึงตอนเย็นจะอีกสีนึง
อืม
ตอนเช้าจะเป็นสีขาว แขนยาวเพราะตอนเย็นนะสีดำแขนสั้น พรุ่งนี้ล่ะ
ก็หุบปากเลย
หมดแต่ที่ชั้นหนูว่าหายไปไหนหมดพี่เอามาใส่หมด ไม่ได้ขายหมดหรอก
กินข้าวเถอะ
<laughs> ไอ้จริงๆอ่ะ พูดเรื่องจริงอ่ะ ไปได้เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ